ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาอัปเดต ต้นทุเรียนกบชายน้ำต้นคู่นะครับ ที่ไร่ประณิตานะครับ ผมก็ฉีดสะสมอาหารนะครับ EV ร็อกกรีนนะครับ 4 24 26นะครับ ทุก10วันนะครับ ก็ตาดอกเริ่มมาแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ผมก็ปักขั้วเหนียวนะครับซอมบี้ขั้วเหนียวนะครับ15 ซีซีนะครับ ก็ให้น้ำนะครับ เริ่มให้น้ำนะครับ ซอมบี้ขั้วเหนียวนะครับ ครับทุเรียนกบชายน้ำนะครับ ปลูกที่สกลนครนะครับ วันนี้อากาศเดือดร้อนนะครับ นะครับ ตาโดกครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ต้นนี้ก็อายุได้ประมาณสัก4 ปี 5 ปีนะครับ แต่ปลูกชิดกันนะครับ ประมาณ1 เมตรนะครับ ต้นคู่นะครับ ลมหนาวก็เริ่มโยกมาแล้วนะครับ ปีนี้ถ้าไม่ร่วงก็คงจะได้ชิมนะครับ ทุเรียนพรรณานิคมนะครับ กบชายน้ำนะครับ กระดกยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ คงรออีกประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางท่านก็ว่าอาจารย์ใส่ปุ๋ยยังไงนะครับ ผมก็ใส่8 24 24ทางดินนะครับ24ทางดิน ระยะแรกก็ใส่เยอะหน่อยประมาณครึ่งกิโลนะครับ ผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของปลาแสวงนะครับ การเกษตรนะครับ ก็ฉีดทุก10 วันนะครับ ตามคำแนะนำของท่านนะครับ ลมหนาวเริ่มโยกแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับนะ ก็จะเห็นตาดอกกันแล้วนะครับ ครับโอเคครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ